วันนี้ ฉัน ทำร้ายแกเอง ฮ่าฮ่าฮ่า วันนี้พวกเราจะแก้แค้นแกที่ทำลายพระผู้ของเราทั้งสองคน โอ้ย กองทัพฝรั่งเศสยิง น้อย ไอจะมาท่ากระโดดตบ จ้า เออ เฮ้ย เอ้ย น้อย เราตบกันเหรอ ใบพัดมหาปลัย เฮ้ยจ้ะ ฮ่าโอ้ย แกตายตาย ยิงไอ้ โอ้ยปล่อยพลังผีจ้า จ้า โอ้ย นี่แกจะไม่รอดฉันหรอก ซุปเปอร์ จ้า ยิง ยิงยิงยิง จ้า เฮ้ย ภาษาอะไรมันวะ ยุ่ม โอ้ยบอลเลียไปไหนไม่ได้ ยิง โอ้ย พลัง จะบอกกันนะว่าท่านั้นตำนานนะ ซูเปอร์จัม จ้า เอ้ย เอ๊ะ เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เออ โอ้ย แก เฮ้ย ชิมา ฉัน มีชื่อว่าสเลนเดอร์แมน น้อย พลังจริง
พลังอะไรของแก ฉันไม่สนหรอก
รอสักประเดี๋ยว เอ๊ะ ไปยอม พลัง ขึ้นโต จัก เอ๊ะ แต่งานการง่ายจังเลย ไม่รู้สิ มันคืออะไร เจอมาหลายตัวแล้ว พอดีเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ คุ้นๆแฮะ
เจ้าจง
เฮ้ย เฮ้ย
ข้าจะกลับมาล้างแค้นเจ้า ภายใน ครั้งหน้า